ล่าสุดเมื่อวานอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวัชรีวิมุกตายน ก็บอกครับว่าได้หารือร่วมกับสมาคมผู้ค้าไข่ไก่กับผู้เลี้ยงไข่ไก่เพื่อเตรียมความพร้อม1 กุมภาจะเริ่มแล้วนะครับขายไข่ไก่นำร่องพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑลก่อนโดยใช้วิธีชั่งกิโล ที่ผ่านมาเขาจะวัดเป็นเบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยนะครับชั่งกิโลเนี่ย เป็น ชนิดไข่คละราคานะครับกิโลหนึ่งจะตกประมาณ 50-52 บาท จะช่วยลดภาระรายจ่ายให้ประชาชนฟองหนึ่งเนี่ยประมาณ 10-20 ตังค์ฉะนั้นกิโลหนึ่งจะประหยัดไป 2-3 บาท ต่อกิโล โดยอธิบดีก็บอกว่าการที่มาชั่งกิโลก็ไม่ต้องไปเสียต้นทุนค่ากระบวนการคัดแยกต่างๆซึ่งมันมีประมาณสัก 20% โดยเขาบอกไข่สมมติ100 ฟองเนี่ยนะครับ80 ฟองจะใช้ในการแยกเป็นเบอร์อีก20 ฟองจะเอาไปชั่งกิโล ก็20 80 จะแบ่งแบบนี้ ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมี ความสามารถในการเข้าถึงอาหารโปรตีนในราคาถูกที่สุดคือไข่ไก่ตกกิโลหนึ่งประมาณ 50-52 บาทถ้าเป็นเนื้อไก่กิโลหนึ่ง 66-70 บาทเนื้อหมูเนี่ย 110-120 บาทฉะนั้นก็เป็นอาหารโปรตีนที่ได้ในราคาถูกที่สุดแล้วตอนนี้พวกฟาร์มต่างๆเขาก็บอกเขาก็พร้อมจะร่วมมือเนี่ยนะครับอธิบดีย้ำเลยนะฮะบอกว่าชั่งกิโลถ้ามันเกินมาห้ามปัดเศษสมมุติเกินมา1กิโล 1.2 แล้วปัดเศษปัดขึ้นเนี่ยห้ามปัดเศษให้คิดตามน้ำหนักกิโลเลยฮะคำนวณออกมาให้มันเป๊ะๆหันเมื่อคำนวณแล้วเนี่ยไข่ไก่เบอร์0น้ำหนักเกินฟองละ71กรัมจะมีจำนวน 13.8 ฟองต่อ1กิโล นะกิโลหนึ่งจะได้13ฟองกว่าๆนี่เบอร์0นะครับไข่ไก่เบอร์1น้ำหนัก 65-70 กรัม จะมีประมาณ 14.8 ฟองต่อกิโลเบอร์2น้ำหนัก 60-65 กรัมก็จะมี16 ฟองต่อกิโลเบอร์3ก็จะมีตามรายงาน 17.4 ฟองต่อกิโล กุมภานะฮะ
ค่ะ
ก็จะเร
นายกสิ่มาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่คุณมาโนชชูทับทิมเองนะคะก็บอกว่าสนับสนุนแนวคิดนี้เนื่องจากการซื้อขายไข่เป็นกิโลจะสร้างความเป็นธรรมนะสุดท้ายแล้วผู้บริโภคก็จะได้ประโยชน์แน่นอนเพราะว่าไม่ถูกโกงถ้าเบอร์ไข่ที่ออกมาต่างกันไม่มากในส่วนผู้เลี้ยงเองนะคะนายกสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่บอกว่าผู้เลี้ยงเองก็ได้รับความเป็นธรรมเพราะในปกติเนี่ยฟาร์มปกติจะมีทั้งไข่ขนาดเล็กขนาดใหญ่คละกันเป็นกิโลอยู่แล้วปัจจุบันมีฟาร์มเลี้ยงไก่ไข่ขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วประเทศประมาณ
มขายแล้ว
20,000 รายด้วยกันนะคะแต่ถ้าลองไปถามบรรดาพ่อค้าแม่ค้าอย่างแม่ค้าไข่ไก่คนหนึ่งเขาบอกเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าไข่ไก่เวลาซื้อมาใหม่ๆเนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะแต่ถ้าผ่านไป 2-3 วันน้ำหนักไข่ไก่จะลดลงถ้าเอามาขายแบบชั่งกิโลจะทำให้พ่อค้าแม่ค้าขาดทุนเพราะซื้อมาแพงกว่าราคาขายชาวบ้านบางคน ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้เหมือนกันเพราะกลัวว่าถ้าชั่งกิโลมาเป็นถุงๆผู้ซื้อจะไม่มีสิทธิ์เลือกนะไข่แต่ละฟองขนาดใหญ่ไม่เท่ากันแล้วถ้ามีการปลอมปนไข่เสียไข่เน่ามาด้วยผู้ซื้อก็ไม่อาจรู้ได้ไอ้กรณีนี้อาจจะเป็นกรณีที่พ่อค้าแม่ค้าเขาใส่ถุงไว้เลยอะ
อืม ใช่ครับ
ไม่มีสิทธิ์เลือก
ใช่ครับ
แต่ว่ากรมการค้าภายในเขาบอกไม่ได้บังคับนะคะไม่ได้บังคับทุกร้านว่าต้องขายแบบชั่งกิโลแต่อย่างใด
เป็นทางเลือก